อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดในวันที่ 1 มิถุนายน 2565 แจกจริงไหม 400-500 บาทสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในโครงการเพิ่มกำลังซื้อค่ะ ข่าวดีมาแล้วค่ะคุณผู้ชม อัปเดตความคืบหน้าในการแจกเงินต่อนะคะสำหรับความคืบหน้าล่าสุดในโครงการคนละครึ่งเฟส 5 และล่าสุดค่ะรัฐบาลมีการอนุมัติโครงการนี้ถึง 1.5 ล้านสิทธิ์และที่สำคัญลงทะเบียนนะคะพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นี้ ในส่วนของการใช้สิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการสามารถใช้สิทธิ์ได้เลยในวันที่ 23-24 มิถุนายนนี้เป็นโครงการอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ เอาละค่ะเรื่องแรกที่เราจะมาตามคือโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 ตอนนี้กระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดว่ายังไม่มีการพิจารณาหารือในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟส 5 อาจจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงนี้มากกว่า ส่วนรายละเอียดความคืบหน้าว่าจะมีการดำเนินการต่อ หรือว่าจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 5 หรือไม่ยังคงต้องรอติดตามความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งถ้าหากดำเนินการโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 ได้คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อทันทีค่ะแต่สำหรับวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นี้บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์ในวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นี้ด้วยวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200-300 บาทเหมือนเดิมปกตินะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากนำวงเงินมารวมกันกับเพิ่มกำลังซื้อ 400-500 รัฐบาลยังไม่อนุมัติจากการประชุมครม.ค่ะแต่ที่ช่วยเหลือแน่นอนและก็อนุมัติออกมาแล้วก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่ 4 ซึ่งจะสามารถเปิดช่องสิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นักท่องเที่ยวขาช็อปขาเดินทางฟังด่วนเลยค่ะคุณผู้ชมโครงการนี้น่าสนใจมากเลยนะคะโดยเราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่ 4ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดเปิดให้ลงทะเบียนและก็จองสิทธิ์ได้ในวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นี้โดยสามารถใช้สิทธิ์ในโครงการ 23-24 มิถุนายนนี้ค่ะซึ่งนายยุทธศักดิ์สุภาสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะคะระบุถึงการขยายสิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันว่าขณะนี้อยู่ระหว่างที่ธนาคารกรุงไทยปรับปรุงฐานข้อมูลให้เป็นตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่จะมีผลบังคับใช้จึงทำให้ล่าช้านะคะแล้วก็คาดว่าจะใช้ได้ในวันที่ 1 มิถุนายนและคาดว่าทางธนาคารกรุงไทยจะเปิดระบบในวันที่ 16 มิถุนายนให้กับคุณผู้ชมเพิ่มสิทธิ์อยู่ที่ 1.5 ล้านสิทธิ์ทั่วประเทศแล้วก็คาดว่าจองแล้วก็เดินทางได้ใน 23-24 มิถุนายน 2565 สำหรับเงื่อนไขในการใช้สิทธิ์ยังคงเป็นเงื่อนไขเดิมค่ะ โดยผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ แต่จะเปิดให้ยืนยันข้อมูลด้วยเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการ เพราะว่ายังคงใช้ระบบที่ต้องการใช้สิทธิ์อยู่ให้กับพี่น้องประชาชนอดใจรอก่อนนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ 16 มิถุนายนนี้เตรียมความพร้อมเปิดลงทะเบียนพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดแล้วก็เรื่องราวดีๆที่ทางรัฐบาลแจกต่อช่วยต่อเยียวยาต่อแล้วก็ พัฒนาส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ